คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราลงมาจากเขาสทร5นะคะ เราก็มาต่อกันเลยกับกิจกรรมนะคะ ที่สภ.เมืองพัทยาเขาได้ทำนั่นก็คือตำรวจชุมชนที่เข้ามาดูแลชุมชนแห่งนี้นะคะ กับชุมชนกอไผ่เขาบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งเอ๊ะอันดับหนึ่งที่ไหน ติด top 10 เอ๊ะ top 10 ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้นะคะพี่ๆเขาทำอะไรกันอยู่ ชุมชนเข้มแข็งที่เป็นชุมชนต้นแบบเขาทำยังไง ไปเลยค่ะ ว้าวมายืนรอกันอยู่เลย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ
ทั้ง้สองท่านนะคะแหมวันนี้เต็มที่เลยนะคะ
ย ครับ ครับยินดีต้อนรับสู่กองทุนแม่ของแผ่นดินครับชุมชนกอไผ่
ชุมชนกอไผ่เห็นบอกว่าเป็นชุมชนต้นแบบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ1 ใน 10ของประเทศ
ว้าว
77 จังหวัดเนี่ยจะมีแค่10กองทุนเท่านั้นที่ได้รับการคัดเลือกที่นี่เป็น1 ใน 10นั้นครับ
1 ใน 10นะแล้วก็เป็นที่หนึ่งของพัทยาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เป็นที่หนึ่งของจังหวัดชลบุรีเลยครับ
โอ้ นี่เป็นที่หนึ่งของจังหวัดเลยนะคะ
ครับผม
อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่ามีการบริหารจัดการยังไงแล้วก็มีตำรวจเข้ามาประสานยังไงดูแลยังไงบ้างค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักกับชุมชนข้างในก่อนเลยดีกว่านะฮะ
รายละเอียดทั้งหมดขอเชิญเลยครับ
ครับ
โอเคค่ะไปเลยค่ะนี่คือกำลังนั่งประชุมกันอยู่เลยใช่ไหม
เชิญเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า
คะ
ตอนนี้ก็มีงานทุกวันนะครับเพราะว่าประชุมนะ
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห กำลังประชุมกันอยู่เลยนะคะขอขัดจังหวะนิดนึงค่ะใครเป็นผู้นำชุมชนคะ
ท่านประธานได้เลยครับ
ด้านนู้นเดี๋ยวขออนุญาตไปใกล้ๆค่ะสวัสดีค่ะ นี่ ขอสอบถามหน่อยดิพี่สองท่านบอกว่าชุมชนที่นี่เป็นชุมชนต้นแบบเลยมีการบริหารจัดการไงคะ
อ๋อจริงๆแล้ว ชุมชนนี้เราเริ่ม ทำกันมาตั้งแต่ปี 51 นะครับโดยคณะทำงานของเรานะครับเดิมทีแล้วจงจริงที่พื้นที่ท่านเห็นที่เรายืนอยู่เนี่ยมันเป็นชุมชนแออัดหรือเป็นสลัม
ค่ะ โอ้ค่ะ
นะครับในชุมชนซอยกอไผ่ก็มี 991 ไร่ 2 งานประชากรก็770 ครัวเรือน
ค่ะ
นะครับ 3,309 คนท่านเชื่อไหมว่ามีประชากรแฝงถึง 5 เท่า
โอ้โห
นะครับปัญหาหลักในชุมชนในอดีตก็คือปัญหาความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและปัญหายาเสพติด
ค่ะ
ซึ่งมันจะเกิดจากหมู่บ้านสลัมมีหมู่บ้านแม่เฉลาต่างๆเราเข้าบริหารจัดการเราก็สัญญากับชาวบ้านว่าเราจะดูแลในด้าน
อืม
การเฝ้าระวังในด้านยาเสพติดต่างๆอะไรต่างๆนะครับตรงนี้เองก็ต้องขอขอบคุณทางท่านนายกเมืองพัทยา
ค่ะ
นะครับท่านก็
ค่ะ
support โครงการต่างๆลงมาไม่ว่าจะเป็นโครงการ SRRT โครงการสอทนะครับมีโครงการ SML ลงมาโครงการต่างๆคุณภาพชีวิตเด็กลงมานะครับลงมาให้เราได้ร่วมกันขับเคลื่อนกันเรื่อยมาตั้งแต่ปี
อืม
51 นะครับแล้วโดยเฉพาะสภ.เมืองพัทยานะครับชุดชุมชนสัมพันธ์นะครับโดย
ค่ะ นี่สองท่านนี้เป็นแกนนำเลยใช่ไหมคะที่เข้ามา
ใช่ครับโดยเฉพาะครูแดจินนะจ๊ะนี่ลิเก
นี
<laughs> ลง่มาร่วมกับเราให้เรามีความสุข
ค่ะ
ได้ก็ร่วมกันขับเคลื่อนทำงานกันมานะครับเราขับเคลื่อนกันมาปี
ค่ะ
51 พอปี 52 ได้ถูกประเมินจากทางอำเภอนะครับว่าตรวจสุขภาพทางอำเภอว่าเราทำครบทำชุมชนเข้มแข็งเป็นไงเปลี่ยนแปลงไปไหม
ค่ะ
จากพื้นที่สีแดงในปี 51 นะครับเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินในปี 52 แล้วเราก็เคลื่อนกันมาโดยการให้โอกาสโดยการให้อภัยตามพระราชเสาวนีนะครับกับผู้เสพก็คือผู้ป่วยเอาชุมชนไปโรงพยาบาลเอากรรมการเป็นหมอรักษาเอาบ้านผู้เสพผู้ป่วยเราทำกันเหมือนครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
จะทำยังไงให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมมากที่สุดนะครับทำยังไงจะให้เจ้าหน้าที่ของรัฐก็คือสภ.เมืองพัทยาเข้าถึงชาวบ้านให้มากที่สุด
ค่ะ
นะครับจากเคยที่เคยมองกันแล้วไม่ค่อยมองกัน
โอ้
<laughs> เพราะกลัวสีกลัวเสื้อ
ค่ะ
กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับมาปี
ค่ะ
54 ก็ได้รับพระมหากรุณาพระราชทาน กองทุนแม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับพอปี 55 ก็ได้รับเลือกจากทางอำเภอให้เป็น1ศูนย์การเรียนรู้1อำเภอคือชุมชนต้นแบบ
ค่ะ
นี่คือเล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ
พอปี 56 ก็ได้ถูกประเมินนะครับแล้วก็ส่งเข้าประกวดโดยปปส.ภาค 2 ก็ได้ที่ 1 รับโล่จากทางนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
กลางปี 56 นะครับแล้วก็ปลายปี 56 ก็ ติด1ใน 10 ทศวรรษกองทุนแม่ของแผ่นดินมีทั้งหมด10,000 ฝากกองทุนแม่ติด1 ใน
ค่ะ
10 ในปลายปี 56 อย่างเงี้ยที่เล่าให้ฟังก็คือเราขับเคลื่อนกันมาโดยการที่เรียกว่าทำยังไงจะให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมมากที่สุดนะครับโดยเฉพาะทาง เมืองพัทยาหรืออำเภอบางละมุงเนี่ยส่งเราเข้าประกวดทั้งหมดจังหวัดชลบุรีมีทั้งหมด 11 อำเภอ
ค่ะ
และประกวดศูนย์การเรียนรู้กันนะครับเราสุดท้ายเลยเราก็ได้ที่1มานะครับได้ที่1มาใน 11 อำเภอนี่คือเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้รวมตัวกันขับเคลื่อนนะครับโดยเฉพาะโครงการสุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นโครงการเขาเรียกโครงการอะไรนะ
ค่ะ
นี่ครับ
<laughs>
อันนี้เลยนะคะ
นี่ครับแทนความห่วงใยหัวใจเดียวกัน
หัวใจเดียวกัน
ร่วมกับทางสภ.เมืองพัทยา
ค่ะ
กับคณะกรรมการของเราทุกคน ลงไปในพื้นที่ลงไปพูดคุยกับชาวบ้านนะครับตรงนี้คือสัญลักษณ์ว่าไม่ได้มาจับกุมนะ
อ๋อ
ว่ามาพูดคุยกรรมการของเราเนี่ยเป็นผู้นำลงไปพูดคุยกันแทนที่ชาวบ้านเห็นตำรวจที่เคยมาตั้งด่านจะมีอคติบ้าง
ค่ะ
จะไปหล่อหลอมจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
ค่ะ
<laughs> แบบนี้ที่เราทำ
ค่ะ
ครับผม
ต้องถามทางด้านของเจ้าหน้าที่บ้างเข้ามาตั้งแต่แรกเริ่มเลย ยากไหมคะกว่าจะประสานเป็นหนึ่งเดียวกันหัวใจเดียวกันแบบนี้ค่ะ
จะถามว่ายากหรือเปล่านะผมบอกได้เลยว่าที่แห่งนี้นะครับดูบริบทของที่นี่แล้วที่นี่เขาเข้มแข็งมาก่อนอยู่แล้วครับ
ค่ะ
และโดยเฉพาะ โครงการจริงๆโครงการ ด้วยแทนความห่วงใยหัวใจเดียวกันของเราเนี่ยจริงๆก็คือนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะให้ตำรวจชุดตจส.ทั่วประเทศเนี่ยทำแต่ว่าที่นี่บริบทแตกต่างกันครับเราเลยนำโครงการตัวนี้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยแทนที่ตำรวจเป็นผู้ทำเรามายกให้กับชุมชนเป็นผู้ทำแล้วตำรวจเป็นตัวฟันเฟืองหนึ่งฟันเฟือง
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วคราวนี้บริบท ที่แตกต่างแล้วความสามารถความเข้มแข็งที่แตกต่างจึงทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่มีผลสำเร็จที่ผมคิดว่าน่าจะแตกต่างจากที่อื่น
ค่ะ
จับต้องได้ นะครับแล้วก็ผมคิดว่า ณในโอกาสต่อไป
ค่ะ
ความเข้มแข็งของที่นี่นะครับจะขยายตัวส่งต่อถึงชุมชนต่างๆแล้วผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน1ปีใช่ไหมท่านประธานครับ โดยคณะกรรมการทั้งหมดที่นั่งอยู่ตรงนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนขยายความเข้มแข็งนี้ไปสู่ ทั้งพื้นที่พัทยาอันนี้คิดว่าความเป็นไปได้เนี่ยตอนนี้ผมคิดว่า
คือของเรานำร่องก่อน
80% มาแล้ว
นำร่องก่อนใช่ไหมคะ
นำร่องไปก่อนเรามีวิทยากรซึ่งไปอบรมนะครับทางเมืองพัทยาฝ่ายพัฒนาสังคมทางเมืองพัทยาร่วมกับทางสภ.ทางฝ่ายปปส.ภาค 2ส่งเราไปให้ได้รับความรู้ต่างๆโดยพวกเราเองเนี่ยเป็นชาวบ้านนะครับเราไม่มีความรู้อะไร
ค่ะ ค่ะ อ
เราก็ไปือบรมกันมาแล้วก็มาเผยแผ่ให้กับคณะกรรมการของเราได้รับรู้
ม ค่ะ
ว่าการช่วยเหลือดูแลชุมชนทำยังไงถึงจะให้เป็นชุมชนเข้มแข็ง
ค่ะ
นะครับชาวบ้านคณะกรรมการเราอยู่แต่ซอยเนี่ยแต่ละซอยเนี่ยเราจะต้องไปค้นมาว่าปัญหาของแต่ละซอยมีอะไร
ค่ะ
แล้วเรามาประชุมกันช่วยกันคิดว่าเราจะทำยังไงนะครับแล้วเราก็ไปช่วยกันแก้
อ
การช่วยกันืแก้นั้นนะครับเวลาเราประชุมกันทุกวันที่4ของเดือนเนี่ยปัญหาต่างๆน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยเมืองพัทยาก็รับไป
ม
นะครับโหลดซิ่งเตี้ยปัญหายาเสพติดสภ.เมืองพัทยาก็รับไป
อืม
ซึ่งจะต้องมารับภาระให้กับพวกเรา
ค่ะ
นะครับนี่คือทุนทางความรู้แล้วก็พูดให้ชาวบ้านได้เข้าใจว่านะครับผู้เสพก็คือผู้ป่วยถ้าเข้ามาร่วมกับเราแล้วเนี่ยโดยการให้โอกาสโดยการให้อภัยพวกเราจะเอาชุมชนไปโรงพยาบาลเอากรรมการเป็นหมอรักษาเอาบ้านผู้เสพผู้ป่วยเป็นเตียงอันนี้เราทำมาตั้งแต่ปี51ไม่ใช่มาเพิ่งเริ่มทำนะฮะตามนโยบายตรงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะปัญหายาเสพติดเนี่ยถามว่าหมดไหมต้องยอมรับว่ามันไม่หมด
ค่ะ
เพราะทางแยกทางร่วมทางผ่านมากมายประชากรแฝงแต่ถึงอย่างไรเราก็ต้องทำเพื่อการอยู่ดีมีสุขลูกหลานของเราในวันภายภาคหน้าครับ
อืม เยี่ยมมากเลยค่ะ
ครับผม
ทางสภ.ได้ยินอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ผมคิดว่าการทำงานของพวกตำรวจเราเองนะครับไม่โดดเดี่ยว
ค่ะ
โอกาสที่จะทำให้พื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เข้มแข็งในด้านของอาชญากรรมหรืออาชญากรต่างๆก็เหมือนการเรากำลังสร้างกำแพงไว้
อืม ค่ะ
ต่อไปก็คือ เก็บกวาดในบ้านเราให้เรียบร้อย
ค่ะ
ในเมื่อชุมชนของพวกเราเนี่ยคนในชุมชนแต่ละคนเนี่ยเขาเข้มแข็งเขาอยู่ฝั่งเราแล้ว
ค่ะ
พวกมิจฉาชีพก็คงจะอยู่ในที่แห่งนี้ไม่ได้ก็ค่อยๆขยับขยายไปอยู่ที่อื่น
อืม ค่ะ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราก็จะขยายตัวตามไปเรื่อยๆนะครับในที่สุดผมคิดว่า นะครับในชุมชนแห่งนี้นะครับน่าจะเป็นต้นแบบแห่งความปลอดภัยได้ดีที่สุด
ว้าวเยี่ยมมากเลยค่ะแล้วกิจกรรมในชุมชนค่ะต่างๆมีอะไรบ้างเห็นบอกมีเปตองใช่ไหมคะเห็นมีปลูกผักออร์แกนิกด้วย
ครับผม ครับ ครับผม ครับ คื อตั้งแต่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทาน
ค่ะ
กองทุนแม่ของแผ่นดินนั้นนะครับขอย้อนนิดนึงก็คือคำว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่หล่อหลอมคนในชุมชนให้มี
อื้อฮือ
ฝันกำลังใจในการก้าวเดิน
ค่ะ
ทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะยาเสพติดอย่างเดียวนะครับก้าวเดินให้เรามีกำลังใจทุนของท่าน 8,000 บาทก็คือทุนตั้งต้น
ค่ะ
ถือว่าเป็นทุนทางศรัทธา
อืม
นะครับหมุนออกมาเป็นทุนทางสังคมช่วยเหลือดูแลนะครับพระราชทรัพย์ของท่านต่อยอดของผมเองเนี่ยปี 51 ได้มา 8,000 ต่อยอดเป็นแสน
ค่ะ
ทุนตรงนั้นเองเราก็มาร่วมกับโครงการ SML นะครับปลูกผักปลอดสารพิษไฮโดรโปนิกขายในหมู่บ้านและชุมชน
โอ
น้ำยาล้างจานน้ำยาปรับผ้านุ่ม
้ โอ
นะครับทุกอย่างนะครับเรามีทุนในนี้เองนะครับเข้ามาร่วมกับเราช่วยเหลือชุมชนต่างๆผู้เสพเข้ามาเพราะเราอะไรฮะผู้เสพนะครับอยู่ในรั้วของกลุ่มเสี่ยงเวลาเราพาเขาไปบำบัดรักษาที่สาธารณสุขกลับมาเขาก็มานอนอยู่ที่เดิม
้ ค่ะ ค่ะ
เช้าก็ฟันขโมงเรื่องเซ็กทุกอย่างมันจะเลิกไม่ได้เพราะฉะนั้นเราดึงจากกลุ่มเสี่ยงมาไว้ในรั้วของชุมชน
อืม อืม
มีอาราบิกมี To be number one โดยเฉพาะ To be number one ชุมชนซอยกอไผ่ในชนะ
ค่ะ
มาตกอีกตรงที่ว่าแข่งระดับประเทศนั่นเองต้องยอมรับ
อืมค่ะ
แต่เราก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับเรามีเยาวชนมีเด็กซึ่งประกวดได้ที่หนึ่ง
ครับ
ซึ่งพูดเก่งแล้วก็เก่งมาก
ค่ะ
ทางเลขาคณะกรรมการของเรากำลังจะให้เป็นคลื่นลูกใหม่ขึ้นมานะครับให้เป็นคลื่นลูกใหม่ขึ้นมาก้าวเดินต่อไปนะครับมีเบตองถือว่าถ้วยเยอะเลยเบตอง
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆนะมีตรงไหนเราจะไปโดยร่วมกับการทำงานของชุมชนซอยกอไผ่นั้นนะครับเราจะเดินในภาคของประชาชนโดยการให้โอกาสโดยการให้อภัยตามพระราชสาวนีนะครับชุมชนดูแลชุมชนเดินคู่ไปกับทางภาครัฐก็คือทางสภ.เมืองพัทยาตั้งด่านตรวจฉี่ตรวจค้นเอ็กซเรย์ก็ว่าไปนะครับเราเดินคู่กันไปเพราะฉะนั้นคิดว่าความสำเร็จคงจะไม่ไกล
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับถึงแม้ไม่หมดไปแล้วก็เหลือน้อยเต็มที ในขณะเดียวกันนะครับเราไม่นิ่งอยู่แค่นี้ในเมื่อเราได้รับการไว้วางใจจากทางปปส.จากทางเมืองพัทยาจากทางสภ.เราก็จะขยายเครือข่ายไปตามชุมชนต่างๆนี่คือเป็นแต่เพียงว่าต้นแบบเฉยๆ
ค่ะ โอ้เยี่ยมเลยค่ะแต่เมื่อสักครู่พูดถึงนะคะมีอีกหนึ่งท่านที่สำคัญนี่เลยทางนี้นะคะขอเรียนเชิญหน่อยค่ะ
ครับ เชิญครับเชิญครับวิทยากรเป็นเลขานุการของเป็นเลขาของชุมชน
เป็นวิทยาก ร อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ดูแลในเรื่องของงบประมาณอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะทำไมถึงได้เข้ามาร่วมกับชุมชนนี้คะ
ครับทุกอย่างทุกอย่าง
ให้เท้าความมา
<laughs> พูดดังๆหน่อยนะ
<chuckles> ค่ะ
<laughs>
ก็คือปกติแล้วพี่ไม่ใช่คนที่นี่โดยกำเนิดนะคะเป็นคนต่างจังหวัดมาอยู่ที่นี่เพราะเหตุใดถึงได้เข้ามาทำงานเกี่ยวกับชุมชนก็เพราะว่าเรามีจิตอาสาที่จะต้องทำงานช่วยเหลือสังคมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้เข้ามาช่วยเหลืออยู่ในส่วนของชุมชนซอยกอไผ่เมืองพัทยา
โอ้เยี่ยมเลยค่ะก็ทุกส่วนนะคะช่วยกันแบบนี้แหละแล้วก็มีประธานที่เข้มแข็งมีสภ.เมืองพัทยาที่เข้ามานะคะก็ทำให้ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนที่เป็นต้นแบบแล้วก็เป็นที่หนึ่งของชลบุรีนะ แล้วก็ติดท็อป 10
ติด1 ใน 10 ของ
ใช่ไหม
ครับผม
ประเทศ
ในประเทศนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดต่อสอบถามหรือในเรื่องของการที่อยากจะเข้ามาศึกษาว่าชุมชนแห่งนี้ทำยังไงจะต้องติดต่อทางไหนคะ
ครับ ก็ปกติแล้วถ้าหากว่า เปิด YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปที่ชุมชนซอยกอไผ่
นี
จะเห็นผ่ลงานตั้งแต่ปี 51 ถึงปัจจุบันนะครับหรือว่าจะดูในเน็ตใช่ไหมฮะน้องเยาวชนนะฮะ
ค่ะ
เยาวชนเป็นผู้ดำเนินการอยู่นะครับหรือว่าทางผ่านทางปปส.ภาค
อืม
2 หรือว่าทางเมืองพัทยานะครับทางเมืองพัทยาหรือว่าทางสภ.เมืองพัทยาได้หมดทุกอย่างครับ
ค่ะ ได้หมดนะคะสำหรับใครที่สนใจแล้วอยากทำให้ชุมชนของคุณเข้มแข็งนะคะนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งค่ะกับชุมชนกอไผ่นั่นเองนะคะก็สามารถจะ
ครับได้หมด
search ได้เลย
ครับได้เลยได้เลยได้เลย
นะคะเข้าไป search ดูแล้วก็ลองดูว่าเขามีการทำอย่างไรกันบ้างหรือว่าจะเข้ามาในพื้นที่ทุกท่านยินดีนะคะ
ยินดียินดี
ให้ความรู้ได้นะคะโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ
ได้เลยได้เลย
สุดยอดจริงๆเข้มแข็งจริงๆค่ะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อแล้วล่ะค่ะอย่าลืมค่ะถ้าเกิดอยากจะเข้มแข็งชุมชนของคุณนะคะทำได้เหมือนกันมาศึกษาดูได้ค่ะที่นี่เขาทำมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้หมดเวลาของสะพายกล้องย่องสอนอแล้วล่ะค่ะแต่ว่าวันพรุ่งนี้นานาสัญญาว่าจะพาคุณผู้ชมไปเดินริมชายหาดในตอนกลางคืนรวมไปถึงนะคะจะพาไปเที่ยว Walking Street พัทยาด้วยล่ะค่ะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะความสนุกวันพรุ่งนี้มีแน่นอนจัดเต็มค่ะ